สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดราม่าระอุอ้าง FC นุกไปโพสต์เย้ยศิลปินดังได้คะแนนโหวตต่ำกว่าโต้เดือดกลายเป็นดราม่าสนั่นทวิตเตอร์อีกแล้วกับคู่จิ้นที่โด่งดังจากแอปพลิเคชัน TikTok นุกธนดลและปายฉัตรนภาหรือที่รู้จักกันในนุกปายหลังจากเกิดฉะกันเดือดระหว่างผู้ที่อ้างว่าเป็นแฟนคลับของนุกปายกับแฟนคลับของศิลปินรายอื่นโดยเรื่องราวเกิดจากปมคะแนนโหวตของงานประกาศรางวัลทางดนตรีแห่งปีจุก Thailand Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ เจ ที เอ็ม เอ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีรายชื่อของศิลปินไทยและศิลปินต่างชาติเข้าชิงรางวัลกันมากมายรวมถึงคู่จิ้นนุกปายก็เข้าชิงในหลากหลายสาขารางวัลเช่นกันแต่หลังจากเปิดให้โหวตคะแนนได้ไม่นานกลับมีดราม่าเดือดจนได้เมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่อ้างว่าเป็นแฟนคลับของนุกปายโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ในทำนองว่าถึงชนะกัสไม่ได้แต่เราชนะนุชแค่นี้ก็รับรู้แล้วว่าฐานแฟนคลับน้องปายยิ่งใหญ่แค่ไหนหรือทวิตถัดมาบอกว่าตามไม่ทันหรอกจ้าเป็กยังตามไม่ทันเลยห่างกันเท่าตัวไม่ได้รางวัลแต่ชนะด้อมใหญ่หลายด้อมได้ก็สะใจละทวิตถัดมาบอกว่าดูด้วยใครดังจริงใครดังปลอมไบรท์วินก็ทำไม่ได้ก็เซเว่นเหรออย่าหวังและเราก็เป็นคนหนึ่งที่ติ่งทั้งกัตและนุกไปที่มาดูกัตก็ได้รางวัลเยอะแล้วปล่อยให้ด้อมเราไม่ได้เหรอปายร้องเพลงเพราะเลิกโหวตกัสแล้วไปทุ่มโหวตให้ปายกันเพราะดูแล้วกัสสู้ไม่ไหวแน่ๆห่างกันหลายหมื่นเลยงานนี้ทำเอาแฟนคลับของศิลปินหลายคนเกิดความไม่พอใจอย่างหนักที่ถูกพาดพิงศิลปินของตนเองพร้อมกับติดแฮชแท็กแฮชแท็กนุกปายโต้ตอบกันเดือดประมาณว่าฝากถึงแฟนคลับนุกปายบางคนที่ชอบแซะด้อมแฟนคลับนุกปายหลายรอบแล้วมีเรื่องกับด้อมตลอดบอกว่าสู้ไม่ไหวแล้วให้ไปโหวตไปไม่มีวันรักมาเจ็ดปีถ้าให้คะแนนสูงก็เอาเวลาไปพัฒนาด้อมตนเองแล้วเลิกเพ้อเจ้อยอมรับความเป็นจริง ทวิตถัดมาบอกว่าพูดตามความจริงชื่อผู้เข้าชิงอื่นๆยังมีความสามารถมากกว่าอีกและแฟนคลับนุกปายบางคนเป็นไรก่อนงงแซะเก่งรับบทนางแซะตลอดในขณะที่กลุ่มแฟนคลับของนุกปายเข้าไปตักเตือนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าถ้าเป็นแฟนคลับของนุกปายตัวจริงควรรักและทนุถนอมน้องเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกับคนอื่นและอาจจะเป็นแอคเคาท์ปลอมที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อปั่นกระแสให้คนเกลียดนุกปายก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ